สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจครับสิได้เล่นละครแล้วครับ เรื่องหยังครับพี่น้องเม่นมานะครับนะครับสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับนะครับ ก่อนอื่นกำลังขอแสดงความยินดีนะครับ กับบอโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับนะครับนะครับ ผู้จัดครับพี่น้องนะครับ ผู้จัดละครคุณโอ๊ตบุตรบุตรรัตน์บ่ครับเป็นบ่ครับ ทางช่องวันนะครับ พี่น้องครับอ่านะครับเมื่อวานนะครับกับมิอ่าในมีการนะครับเขาเรียกว่าอย่าง fitting บ่ครับ fitting ตัวละครนะครับ ของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้องครับเมื่อวานครับ fitting อยู่ที่กทมนะครับพี่น้องครับเมื่อวานอ่าเราดารานักแสดงไปหลายคนครับ เบลนิพาดานะครับ เน็กนรพลนะครับ พี่ออฟสุรพลนะครับพ่อโจน้องอิงพี่ออมแอมโอ หลายคนนะครับไป fitting นะครับ ภาพยนตร์คายอ้อครับ ภาพยนตร์ของคนอีสานนะครับสร้างโดยบอสโจยมนินทร์นามวงศาครับพี่น้อง นี่เป็นหมอลำวงแรกที่สร้างภาพยนตร์นะครับหนังคือหนังใหญ่แหละครับพี่น้องเนาะหนังหนังจอใหญ่แล้วนะครับ เรียกว่าภาพยนตร์นะครับเนาะเข้าสู่โรงหนังภาพยนตร์นะครับ ทั่วประเทศนะครับดีบดีอาจจะได้ฉายทั่วโลกนะครับอ่านะครับรอรุ่นอ่านะครับ แสดงความยินดีอย่างที่ครับนั่นก็คือเรื่องพี่โอ๊ตบุญรัตน์นะครับ จะดึงตัวพ่อโจน้องอิงครับ ไปแสดงละครครับ ทางช่องวันนะครับนั่นก็คือจอแก้วครับอ่าเขาก็สิได้เห็นได้จอเงินนะนั่นก็คือการร้องเพลงการอ่าแสดงหมอลำเนาะแต่ว่าเขาสิได้เห็นในบทบาทของละครครับทีวีนะครับเนาะพี่น้องสำหรับบอโจแล้วก็น้องอิงนะครับเนาะนะครับ ละครเรื่องสงครามหมอลำครับ โอ้ แค่ชื่อก็เป็นตะสนุกแล้วครับผมนะครับ งานนี้ห้ามพลาดครับ รอติดตามครับว่าจะเปิดกล้องเมื่อใดจะคัดตัวนักแสดงเมื่อใดจะ fitting เมื่อใดจะอ่าวางตัวแล้วเข้าเมื่อใดครับจะผู้จัดนะครับคุณคุณโอ๊ตนะครับโอ๊ตบุญรัตน์นะครับอ่านะครับรอติดตามครับน่าติดตามมากๆครับอีหลาถือกับดีใจมากครับมากครับ ที่นะครับเนาะพี่โอ๊ตบุญรัตน์เนาะได้ได้มาอย่างก็มามามาคุยกับพ่อโจแล้วครับเมื่อวานครับกับน้องอิงนะครับเนาะอีหลาดีใจนะครับเอออีหลาว่าเทใจให้ช่องวันเลยแล้วพี่น้องเออนะครับก็ติดตามครับ ละครสงครามหมอลำครับพี่น้องโอ้ยแค่ซื้อกับน่าติดตามครับติดตามไว้ครับพี่น้อง ขอแสดงความยินดีครับนี่นะครับ ลูกสาวพันล้านครับ ลูกสาวร้อยล้านพันล้านครับ ลูกสาวพ่อโจเมนุษย์นะครับเออนะครับ สุดยอดดีครับนะครับ รอติดตามเลยครับนะครับ มีคิวทายเมื่อใดหรืออหยังจังใดว่างตัวแสดงใดก็เฮาก็ติดตามไว้ครับว่าจะเป็นทางช่องวันหรือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ช่องหลักช่องใหญ่นะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับ มาแรงครับที่นั่งเก้าพยัคฆ์นะครับสาวน้อยเป็นแพงอยู่บางพลีแม่นบ่ครับพี่น้องครับมากันหลายๆครับมาแรงครับอืมนะครับมาหลายๆครับ เออนะครับ ไอ้อัญญะไปเลยครับอ่าหมวดของหมวดจุ๋มแม่นบ่ครับพี่น้องครับหมวดแรกครับงานหมวดจุ๋มครับสนามกว้างมากๆครับ มากันหลายๆครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับอีหลา เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินในสาวน้อยมากันหลายๆครับ อ่ามาแสดงพลังรักพลังบวกพลัง ศรัทธานะครับเนาะนะ นะครับ ดีใจครับสิได้สิได้สิได้ประกบพี่ต่ายผมนะครับอ่าพี่ต่ายอรทัยนะครับเอ้า เวลาถึงกับดีใจเลยครับได้ยินชื่อพี่ต่ายอรทัยขึ้นมาครับพี่โอ๊ตบุญรัตน์พูดขึ้นมานะครับแน่ นะครับเพลงหัวใจอีสานแน่ที่ลาลองทุกมือนะครับเนาะพี่น้องเออนะครับสุดยอด ครับก็เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวันตีไปนะครับผม นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยครับกด ไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้นะครับสองแสบวันตีครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปนะครับบ๊ายบาย